เสียงเคาะไม้ดังเป็นจังหวะสลับกับเสียงเท้ากระแทกพื้นดังเป็นจังหวะ เสียงปี่พาทย์บรรเลงดังสลับกับเสียงนับเท้าของเหล่าเด็กหนุ่มที่มาซุ่มซ้อมการเชิดหนังใหญ่ โดยทราบดีว่าเป็นศิลปะการแสดงอันสง่างามของชาติที่สร้างความประทับใจให้แก่คนดูซึ่งนับวันจะหาชมได้ยาก ครั้งหนึ่งหนังใหญ่เคยเป็นศิลปะการแสดงที่ได้รับความนิยม ด้วยเป็นการแสดงที่รวมซึ่งศาสตร์และศิลป์ทั้งคีตศิลป์ดนตรีปี่พาทย์ท่าทางการเชิดที่มีการประดิษฐ์คิดค้นอย่างสง่างาม บทกวีจากบทพากย์บทเจรจาอันคมคายและงานฝีมือภูมิปัญญาไทยที่แฝงความเชื่อไว้มากมายซึ่งฝากไว้บนตัวหนังใหญ่สลักเป็นลวดลายต่างๆอย่างวิจิตรบรรจงแสดงในโอกาสสำคัญสำคัญมานับครั้งไม่ถ้วนตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี แม้ว่าในวันนี้จะมีเพียงกลุ่มคนเล็กๆเท่านั้นที่ยังคงสนใจชม แต่มหรสพชั้นสูงของไทยอย่างหนังใหญ่นี้ก็ยังคงโลดแล่นบนผืนแผ่นผ้าอวดลวดลายและท่าทางอย่างตระการตาโดยผู้สืบสานจากเยาวชนรุ่นใหม่ จากโรงเรียนเทศบาล 4 จังหวัดสิงห์บุรี ในเมืองไทยมีหลักฐานว่ามีการแสดงหนังใหญ่มาแต่สมัยอยุธยาตอนต้น โดยแสดงเฉพาะเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งมีเนื้อหาและความเชื่อที่สัมพันธ์กับสถาบันกษัตริย์ของไทย มีตำนานว่าพระมหาราชครูแต่งสมุดโคตรคำฉันเพื่อใช้แสดงหนังใหญ่ แต่ก็ไม่ปรากฏตัวหนังของเรื่องนี้หรือหลักฐานใดแสดงว่าเคยมีการเล่นหนังใหญ่เรื่องสมุดโคตรคำฉัน หนังใหญ่มีแสดงทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวหนังที่ใช้แสดงในตอนกลางวันเรียกกันว่าหนังกลางวัน จะลงสีสันสวยงามเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวหนัง การลงสีในหนังกลางวันนี้จะเรียกว่าการลงสีแบบเบญจรงค์คือประกอบไปด้วย5สี คือ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีดำ และสีขาวจากตัวหนังหรือทองคำเปลว ส่วนตัวหนังที่ใช้แสดงในตอนกลางคืนมักลงเฉพาะสีดำเพื่อให้เห็นรูปร่างและลายฉลุชัดเจนยามทาบกับจอผ้าขาวที่มีแสงไฟส่องจากด้านหลัง ในสมัยโบราณการแสดงหนังใหญ่จะมีขึ้นเฉพาะในงานพระราชพิธี เช่นพระราชพิธีเดือน12ดังที่มีบันทึกไว้ว่า เดือน12ตั้งระทาดอกไม้ในพระเมรุ4ระทาหนัง2โรง หรือจัดแสดงในงานสำคัญที่ต้องเป็นงานใหญ่จริงๆส่วนหนึ่งเพราะความยุ่งยากในการตระเตรียมการแสดงทั้งตัวบุคคลและอุปกรณ์ต่างๆในอดีตหนังใหญ่เป็นการละเล่นของหลวงเนื่องจากต้องอาศัยกำลังทรัพย์มหาศาลในการเล่นและดูแลรักษาตัวหนัง ตัวหนังใหญ่แบ่งออกได้หลายประเภทโดยบทพากย์เป็นตัวกำหนดท่าทางของหนังแต่ละตัวเช่นหนังจับหนังเดี่ยวและหนังเบ็ดเตล็ด หนังจับคือหนังขนาดใหญ่ที่มีรูปภาพตั้งแต่2ภาพขึ้นไป ทำท่ารบหรือจับกัน หนังปราสาทโลมจัดเป็นหนังจับคือเป็นรูปภาพพระนางยักษ์ลิงแสดงท่าเล้าโลมในปราสาท หนังรบเป็นรูปภาพพระยักษ์ลิงอยู่ในท่ารบหรือต่อสู้กัน หนังเดี่ยวคือหนังที่มีภาพเดียวในหนึ่งตัวหนังส่วนมากจะเป็นหนังคเนจรหรือหนังเฝ้า หนังครูจัดเป็นหนังเดี่ยวที่ใช้เฉพาะในการทำพิธีไหว้ครูก่อนการแสดง หนังง่าหรือหนังเหาะเป็นหนังเดี่ยวที่อยู่ในท่าเหาะถืออาวุธ รูปนี้จัดเป็นหนึ่งในหนังเดี่ยวเรียกว่าหนังง่าหรือหนังเหาะเป็นรูปภาพหันข้างอยู่ในท่าเหาะในภาพคือหนุมาน หนังเบ็ดเตล็ดคือหนังที่ไม่ได้จัดอยู่ในสองประเภทข้างต้นเช่นหนังสุมพลทั้งเขนยักษ์เขนมนุษย์เขนลิงเขนเทวดา ซึ่งคำว่าเขนนี้หมายถึงทหารนั่นเอง หนังเบ็ดเตล็ดอีกตัวที่เห็นได้บ่อยคือหนังพลับพลาเป็นรูปพระรามหรือพระลักษณ์ประทับในพลับพลา การแสดงหนังใหญ่ยังเป็นมหรสพที่แฝงความเชื่อผู้แสดงถือว่าหนังมีครูนักแสดงหรือผู้ที่เกี่ยวข้องต้องทำการแสดงบูชาครูทุกครั้งก่อนออกแสดง สำหรับผู้แสดงเองก่อนหยิบจับตัวหนังก็ต้องพนมมือไหว้ทุกครั้งห้ามข้ามหรือเหยียบตัวหนังเพราะถือว่าเป็นตัวแทนของครู จากนั้นจะทำพิธีตั้งจอคือการขออนุญาตขุดหลุมฝังเสาจอ จากนั้นก็ขึ้นจอด้วยผ้าขาวผืนใหญ่ ตัวหนังที่ใช้ในการแสดงจะถูกเชิญมาตั้งเรียงรายกันด้านหน้าจอ หนังตัวใดสำคัญมากจะตั้งไว้กลางจอและลดหลั่นกันออกไปทั้งซ้ายและขวา ส่วนเครื่องสังเวยที่พร้อมอยู่ด้านหน้าประกอบไปด้วยหมูเป็ด ไก่ เหล้าผลไม้และเครื่องกำนลรวมทั้งเครื่องกยาบวช
สาธุอยันตุพลโตเทวสังขายโยขออัญเชิญท้าวจตุโลกปาลา อิมัสมิงจบุรพาขออัญเชิญท้าวทศรถสถิต อยู่ทางทิศบริพาทิศบุรพา อันมีกุมพันเป็นบริวารขออัญเชิญท้าวทศรถ และกุมพันบริวารเสด็จมาที่พิธีประชุมสถิตในทวนทั่วตัวนั่งตะละพันเครื่องเล่นในไตรลา ยันตุพลโตเทวสังขายโยเทวดาเจ้าข้าเอ๋ยช่วยเทพเทวาจงโปรยปลาย รวงทองละอองน้ำฟ้าเป็นแก้วแหวนเงินทองสิ่งของนานาจะแก้วเอ๋ยจงโหเอาชัย
เมื่อเริ่มพิธีเบิกหน้าพระ ตัวหนังครูทั้งสามได้แก่ ฤาษี พระอิศวร และพระนารายณ์ จะถูกเชิดไปพร้อมๆกับบทพากย์ที่มีการสัมผัสนอกสัมผัสในอันสละสลวย โดยมีเหล่านักแสดงอยู่โดยรอบ
ข้าไหว้พระบาทสามองค์ พระอิศวรผู้ทรง อุสุภราช ฤทธิรอน ข้าไหว้พระนารายณ์สี่กร ทรงครุฑเคจร จะปราบอลิน เรื่องลง ข้าไหว้จตุรพักษ์ผู้ทรง มหาสุวรรณหงส์ มหิทธิฤทธิ์ ลือนาม
เมื่อพิธีเบิกหน้าพระเสร็จสิ้น จะเป็นการเชิดชุดเบิกโรง ซึ่งในปัจจุบันมักเป็นการเชิดในชุดจับลิงหัวค่ำ จากนั้นจึงจะเข้าเรื่องการแสดงศึกทศกัณฐ์หรือศึกยักษ์ต่างเมืองอื่นๆ แต่โดยมากก็จะเป็นการแสดงในเรื่องรามเกียรติ์ทั้งตอนยกรบ หนุมานถวายแหวน ศึกทศกัณฐ์ แม้ปัจจุบันความเปลี่ยนแปลงด้านวัฒนธรรมในสังคมไทย จะมีส่วนในการลดทอนความยิ่งใหญ่ที่เคยมีมาของหนังใหญ่ แต่กลุ่มคนเล็กๆเหล่านี้ก็ไม่เคยสิ้นหวัง และยังคงเดินหน้าสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมอันโดดเด่นนี้ต่อไป